เอาเตรียมช่วยชาม ช่วยกันหยิบช้อนส้อม มาช่วยกันชิม มาช่วยกันชมอลหม่านจานใหม่ อลหม่านจานใหม่
สนับสนุนโดยตู้เย็นซัมซุง ผลิตภัณฑ์เซนโซไดมาลติแคร์ นิชชินคัพนูโดล
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอลหม่านจานใหม่กับผมปาล์มนะครับและคณะกรรมการที่น่ารักทั้งสามท่านพี่ไก่พี่ผัดไทยและพี่ธงธงครับ
Good morning และเรามา Good morning
และช่วงนี้สนับสนุนโดยตู้เย็น Bespoke จากซัมซุงผลิตภัณฑ์เซนโซไดมัลติแคร์
นิชชินคัพนูโดล
อุ๊ย ทานอะไรกันอยู่เหรอครับ
อุ๊ยลืมบอกไปไม่ใช่คนประจบสอพอนะ
ครับ
แต่ซื้อปอเปี๊ยะมาฝากพี่ไก่
ซื้อปอเปี๊ยะมาฝากแต่ไม่เอาน้ำจิ้มมา
อ้าว
มันก็เลยไม่มีรสชาติ
พี่ไก่ขาดอะไรนะฮะ
น้ำจิ้ม
เอาเดี๋ยวผมเอาให้ นี่ผมแกะมาให้เลยฮะนี่ครับ น้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอมนะครับ
ฮะ
ต้องบอกเลยครับว่าใส่อะไรก็อร่อยเหมาะกับของทอดมากๆที่สำคัญนะครับไม่ใส่สีไม่ใส่สารวัตถุกันเสียนะฮะแล้วก็ไม่ใส่ผงชูรสอีกด้วย
โอเค
โอ้มาทันเวลาพอดี
นี่ครับ
เก่งมากเก่งมาก
โอ้ ใส่เยอะอร่อยมาก
ใส่มากอร่อยเยอะ
ต้องใส่เยอะๆอย่างนี้ไหมแต่แม่ประนอมกินกับอะไรก็อร่อย อร่อยไหมคะ
เป็นไงพี่ไก่
จากที่ปอบเปี๊ยะอร่อยอยู่แล้วนะครับพอเจอน้ำจิ้มไก่เข้าไป
เลิศเลิศเลย
ร้อยเต็มไม่หัก
อุ้ยแต่ผมอยากจะบอกว่านอกจากความอร่อยของอาหารแล้วเนี่ยนะฮะแล้วก็น้ำจิ้มแล้วแขกรับเชิญของเราก็วันนี้เป็นวัยใสนะสองนักแสดงจากช่องสามนะครับสองท่านนะครับนั่นก็คือเอญ่าอรวรรณและชัญญาชัญญานั่นเองครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเชิญตรงนี้เลยค่ะ โอ้ยตายวัยใสนั่นเอง
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
นะฮะ อุ้ย เห็นหุ่นแล้วถามจริงหนูทำกับข้าวกินข้าวกันเอง หนูกินข้าวกันบ้างไหมคะ
เน้นกินไม่ค่อยเน้นทำเท่าไหร่
ไม่ค่อยเน้นทำหรอ มีใครเป็นลูกครึ่งอะไรบ้างไหมฮะนี้
เป็นลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส
เอาไทยฝรั่งเศส
นี่เป็นลูกเสี้ยวจีนญี่ปุ่น
โอ้ยวันนี้มาลูกครึ่งแสดงว่าวันนี้ลูกครึ่งมาเราต้องได้ชิมอาหารนานาชาติแน่นอน ในสองคนนี้มีใครชอบทำอาหารไหมคะ โยคิดนานแล้ว
กินนานพอสมควรเน้นกินเน้นกินอันนี้เน้น
เน้น ทาน
กินส่วนหนูจะเน้นเป็นลูกมือค่ะ
อ่ะอุ้ยเป็นลูกมือก็เพียงพอแบบปรุงได้ทานได้
บ้างนิดหน่อย
พร้อมนะคะทั้งสองคน
พร้อมค่ะ
อ่ะพร้อมแล้วประจำที่ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ไปค่ะ จับมือ เราต้องสู้นะเราต้องสู้
เรา
มาค่ะ
ต้องสู้
เดี๋ยวเราจะเล่นเกมนะครับ เป็นเมนูปริศนาภาพจำนะครับวัตถุดิบภาพจำนะฮะถ้าใครตอบถูกนะครับคุณจะได้เลือก ซี เอ็ม ซี วัตถุดิบของเราเก้าอย่างผู้ที่ตอบไปได้จะได้เลือกหกอย่างนะแต่ถ้าใครตอบผิดจะลดไปหนึ่งวัตถุดิบนั่นเองนะฮะแต่ที่สำคัญนะครับทุกคนเลือกอะไรมาต้องใช้รวมกันทั้งหมดห้ามไม่ใช้สักอย่างเลย
ใช้หมดเลย
ไม่รู้จะเป็นเมนูอะไรนะฮะมาถ้าพร้อมแล้วเกมมา อุ้ย อุ้ยจำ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 ว่ามีอะไรบ้างในนี้มีอะไรบ้างพอจะจำได้ไหมว่าในนี้มีอะไรบ้าง
มีกุ้งมีหอย
ใช่กุ้งหอย
อ่ามีกุ้งมีหอยนะ
มีปลาอยู่
อ่า อะไรในนี้ซ้ำกันสามภาพค่ะ ใครทราบแล้วกดกระดิ่งตอบได้เลย ธัญญาตอบว่า หนูตอบ
กุ้งค่ะ
หนูตอบกุ้งหนูเดาปะเนี่ย
ไม่รู้
เฮ้ยผิดค่ะ
เอาล่ะ
ธัญญาลองตอบบ้างไหม
ลองตอบเป็นมันก่อนก็ได้
เก่งนะเนี่ยแต่ผิดค่ะ กดแล้วตอบก่อนเลยตอบไปก่อน
หอย
หอยอะไรคะ
หอยแมลงภู่เหรอ
เฮ้ย
ใช่ไหม
อะไรนะผิดค่ะ
เดี๋ยวก่อน
ไม่ได้เลย
เอย่าไปก่อนนะ
จะด้วยทำไม
จะให้ของลุ้นไง
หอยจ้อหอยลายหอยจ้ออะไร
ตอบปลาก็ได้ค่ะ
ธัญญาตอบอะไรคะ
ปลาค่ะ
ผิดค่ะ ผิดคนละสองเลยนะ
ค่ะ
ธัญญาตอบว่า
หอยนางรมค่ะ
ถูกต้อง
เซียมซีมาแล้ว
ธัญญาเชิญค่ะ
ได้ค่ะ
จากเก้าอันเหลือเจ็ดอันเนาะ อันแรกเป็น แครอทตัวนี้ค่ะอันที่สองเป็นให้พี่ไก่หยิบให้สิจ้า
ไม่รู้อะไร
วู้
ได้อยู่
กระหล่ำปลี อันต่อไปเลยค่ะ อุ้ยหนูมังสวิรัติปะคะเนี่ยเห็ดนางฟ้า ขอสาม
เอ็เราก็ไม่ค่อยจะกินผักซะด้วย
มีเนื้อมั้งเอ้ามะเขือเปราะ และอันต่อไปเป็นเออดีขึ้นเส้นเล็ก และอันนี้เป็น ต้นหอม
เนื้อบ้างสิ
ขอให้ได้สักเนื้อ
ใช่ไหมไม่มีเนื้อ
ดีขึ้นกุ้งแห้ง
เย้
เป็นเนื้อเป็นเนื้อ
กุ้งแห้ง
เอย่ายังมีสิทธิ์ลุ้นเนื้อ
ค่ะอ๋อ
สรุปเนื้ออยู่ที่หนูหมดเลย
แล้วเราก็มาแชร์กัน
เอย่าตอบสิบสองน้อยจากหกเหลือสี่สี่อันค่ะ
ค่ะสี่อัน
อันแรกเป็นเฮ้ย
ค่ะ
เนื้อไก่
อยากกินไก่
อืมมาด้วยกันจริงๆคะน้า
คะน้านะคะ
อุ้ยอันนี้ซวยจังเลยถือว่าไม่ได้อะไรเลย
อุ้ย นี่ก็ได้ค่ะ
อันสุดท้ายเป็น เส้นใหญ่
โอ้
เมื่อไหร่คะ
ชน
เมื่อไหร่
เมื่อไหร่คือ
เมื่อไหร่จะหยุดกินกันครับ
อ้าวเล่นกันเองซะแล้วเลยพี่ทงทงแล้วก็เช้าเช้าเราจะหิวเป็นพิเศษหน่อยอ่ะเนอะพี่ไก่ อ่าว่าแล้วเราก็มาดูน้องๆกันดีกว่าละว่าทั้งสองคนเราก็ช่วยกันจับมาได้ละอ๋อเห็นเน้นแต่ผักนะครับแถมมีอีกสองเส้นละที่จะต้องทำด้วยแต่ก็ยังดีละมีเนื้อไก่กับกุ้งแห้งมาช่วยอ่ะค่อยๆคิดนะครับเราว่าจะทำอะไรดี
ไก่คะน้าเส้นใหญ่ ดิฉันย่า แครอท เห็นนางฟ้าอยู่นี่
เอาหมดเลยเหรอ
ต้องหมดก็ได้แล้วแต่ มะเขือเปราะ
เอาจริงๆนะ
มะเขือเปราะ
ปกติไม่กิน
ต้องใส่จ้า
ใช่
ค่ะต้นหอม อยู่นี่ ค่ะ เส้นใหญ่คะน้า ได้ค่ะขอบคุณตื่นเต้นมากเลยค่ะทุกคนเอาจุ้งแห้งไหมคะป้า
เดี๋ยวมาแบ่ง
เดี๋ยวค่ะเนาะโอเคโอ้โห เรียกได้ว่า เราร่วมใจกันดีกว่า
แล้วคนตอนนี้ตอนนี้น่าร่วมมือกันมากเมนูเราอะ
ใช่ เมนูเรา
สนับสนุนโดยน้ำจิ้มไก่ไม่มีน้ำตาลตราแม่ประนอมไรรี่กางเกงซึมซับสบายยืดสองเท่าสวมเองง่ายแค่ดึงเบาๆคล้ายใส่กางเกงใน ทิพยประกันภัย
กลับไปช่วงที่สองของเรานะครับและช่วงนี้สนับสนุนโดยน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอมไลฟ์รีและทิพยประกันภัย อยากได้คณะกรรมการมาเป็นผู้ช่วยเราไหม อะอยากนะพี่รู้แหละ แบบ เป็นเด็กที่เกรงใจไม่กล้าตอบอะเนาะอะไรอย่างเงี้ยกติกาง่ายๆค่ะในนี้จะมีไข่ทั้งหมดหกฟองสามฟองเป็นชื่อคณะกรรมการและสามฟองไม่มีชื่อคณะกรรมการทำด้วยตัวเองช่วยตัวเองนะคะ มา ค่ะ
ผัดไทย
ทำไมหัวเราะแบบนี้
ไม่รู้สิ
พี่ชอบพี่ชอบเล่นแบบนี้มาก
พี่ชอบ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 แสดงว่าตรง
อะไร
แลกกันไหมอยากแลกกันไหมอยากแลกกันไหมหรืออยากเปิดเลย
ได้หมดเลย
มีหนึ่งคณะกรรมการและไม่มีหนึ่ง
ใช่
มั่นใจไปเลย
มั่นใจไปเลย
วัดไปเลย
วัดไปเลย
วัดไปเลยใช่ไหม
ใครจับ
วัดเลย
เอาวัดเลยเอาเปิดเลยค่ะ
ได้ค่ะ
เปิดเลยค่ะ
เปิดเลย
ชัญญาไม่มีผู้ช่วยแต่เอย่าเป็นพี่ไก่
วัดดวงกันไปเลยอ่ะและน้องเอญ่าแล้วก็ดวงดีกว่าล่ะได้พี่ไก่มาเป็นผู้ช่วยอาจจะทำเมนูอะไรนี่ก็อีกสักอย่างเดี๋ยวรู้กัน ส่วนน้องชัญญาแล้วก็ต้องทำแต่เพียงผู้เดียวล่ะโดยที่กรรมการอีกสองท่านแล้วก็คงไม่ใจดำไม่ลงไปช่วยนะครับ
ต่อจากนี้ไปบนมนุษยชาติจะได้พบกับเมนูที่แปลกใหม่จะเป็นอย่างไรนะ
หนูจะทำอะไรลูก หนูจะทำอะไร
หนูกำลัง
ช่วยตัวเองนะ
เอ่อคิดอยู่ค่ะระหว่างเมนูเป็นผัดพริกแห้งค่ะ
แบบพริกแห้งไม่มีพริก
เอ้ยไม่ใช่อะไรนะพริกผัดคั่วพริกเกลือ
เลย
ใช่ค่ะ
ไหนล่ะ
เกลือพริกก็ไม่มี
หนูทำอะไรหนูนึกในใจว่าหนูจะทำอะไร เก่งทำสุกี้แห้งถูกต้อง
สุกี้แห้ง
ทำไมคิดเหมือนกันน่ะ
อ้าวเลย
ฮะเอาเหมือนกันก็ battle กันเลย
ว้าวอย่างเงี้ยเหรอ
battle กันเลย อย่างที่พี่บอกชัญญานะครับ
เริ่ม
ชัญญามีตัวช่วยอย่างดีครับ นี่เลยเป็นน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอม สูตรผสมต้มยำนะครับ บอกเลยว่าใครอยากทำต้มยำใส่แม่ประนอมสูตรนี้ลงไปอร่อยแน่นอนนะครับ เพราะเขาผสมผสานนะฮะสมุนไพรไทยที่หอมลงตัวพริกที่บดละเอียดนะฮะและที่สำคัญครับ ไม่ใส่สี ไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่สารวัตถุกันเสียด้วยครับ
อ่าเรามาดูครัวนี้กันดีกว่านะครับอ้าวพี่ไก่กับน้องเอย่าแล้วก็ช่วยกันหั่นแครอทแล้วก็คะน้ากันไป ส่วนน้องชัญญาแล้วก็จะต้องทำคนเดียวอ้าวแต่มีที่ปรึกษาถึงสองคนอะไรกันเนี่ยสู้ๆจ้า
หนูไม่ค่อยทำกับข้าวนะปกติ
เราเป็นน้ำก็ได้นะคะ
ผ่านไปแล้ว สาม นาที ปอกแครายยังไม่เสร็จเหรอครับ
แค่นั้น
อย่าเพิ่งสิ
อ๋อโทษก่อน
เออเออไม่เอาเม็ดไม่เอาเม็ด แล้วก็โอ้ยเธอไม่ต้องเอาไก่ใส่น้ำจะได้หวาน
อีกนิดนึง
ให้มันกรอบ
ผัดเหมือน
ใช่มันผัดเอาไก่เป็นเนื้อไก่
เตรียมเครื่องไว้
เดี๋ยวผัดเนื้อไก่ลงไปแค่นี้พอแล้ว
เท่านี้เหรอ
เออไม่ต้องกินคนละคำเอง
ใครทอดกุ้งแห้ง
อร่อยเหมือนกัน
ค่ะ
อ๋อก็ว่ากลิ่นกุ้งแห้งมาจากไหน
นี่
แต่ทางนี้ล่ะเอาผักลงหม้อแล้วล่ะครับล่ะสำหรับครัวของน้องชัญญาและกุ้งแห้งคั่วก็คั่วได้ที่แล้ว ก็เอาขึ้นมาซับน้ำมันซะหน่อย
ฝั่งนี้ทำแห้งเหรอคะ
แห้ง
ฝั่งนู้นทำน้ำนะ
เอาดี
ตามพี่หาน้ำตาลทรายกูหาไม่เจอ
รู้สึกกดดันเลย
โอ้โหลวกผักก่อนเลย
ค่ะ ให้หนูช่วยหั่นอะไรไหม
ใส่ใส่ใส่พี่นิดนึง
อุ้ย
พี่ลองซิมันจะหวานไหมแต่นิดเดียวอะเนาะอาจจะมันหน่อย
เลิศค่ะ เอาไปแล้วพี่โทงพี่ไก่ตักซอสของพี่ไปหมดเลยอะ
แชร์กันแชร์กัน
เล่นเล่นเล่นเขามีสูตรของเขาพี่ไก่อะ
เขาสูตรเยอะ
แม้ฟังแล้วก็เหมือนชมเลย เอ้าเรามาดูน้องเอย่าแล้วก็เลาะหนังไก่ออกมาแล้วอ่ะแล้วพี่ไก่แล้วก็ทำน้ำจิ้มสุกี้สูตรเยอะเอ้ยสูตรเด็ดอยู่ครับผมอ้าวมาดูพี่น้ำทองก็ช่วยทำน้ำสุกี้ โดยเอาน้ำจิ้มไก่แล้วมาใส่ด้วยอ้าวรสชาติจะเป็นยังไงกันนะ
หนูมีแม่ซื้อมาช่วยเหรอคะ
ค่ะ
ไม่ค่อยจะทำกับข้าว
ได้แล้วค่ะ
หนูใส่ไปนิดเดียวเมื่อกี้
ตักตักเลยตักขึ้นมาตักใส่จานไว้
ใส่ก่อนเลย
เอาทำอะไรก่อน ไม่ได้เลือก
ไม่ได้แครอท
ตายแล้ว
ลวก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 ต้องลวกต้องลวก
เอาหม้อนั้นขึ้นเอาหม้อนั้นขึ้น
เกิดอะไรขึ้นแก้ใหม่เหรอ
ลืมค่ะ
ลืมแครอท
เปิดไฟยัง
ไปแล้วค่ะ
โอ้สุกเร็วมาก
อุ้ยทำไมสีเขาดีอะเธอ
อร่อยมาก
เรายังแครอทอยู่เลย
ดูเศร้าๆนะครับน้องชัญญาแหมแป๊บเดียวเดี๋ยวแครอทก็สุกอ่ะแล้วน้องเอย่าแล้วก็เอาผักที่ลวกขึ้นมาแล้วล่ะครับผมล่ะกลับมาดูน้องชัญญาอีกทีหนึ่งอยู่ระหว่างการปรุงรสน้ำจิ้มสุกี้อยู่นะครับนะ
อยากเค็มนะ
เตรียมผัดเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็ไปปรุงใน
น้ำซอสน้ำซอสแค่นี้นะ
ทำไมอ่ะ
แต่ผักอย่างเยอะนะ
เยอะ
เอาแล้วลูกเตรียมขึ้นเตา
ไว้ใจผิดคนซะด้วย
ค่ะพี่ชัญญาสู้
จะไหวเหรอ
ๆไหว
ไหวอยู่
ชิมดูนะว่ารสชาติมันเป็นยังไง
ค่ะ
ก็ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่ม
ไอช้อนเล็กนี้ได้
อะไรกิน
ผัดออกมาต้องมันปรุงเอาเนาะปรุงน้ำตรงน้ำตาลเอาเนาะ
ให้ให้สีเฉยๆ
ได้นะคะ
แปดนาทีสุดท้าย
รู้สึกว่า
ยังเค็มอยู่
ใส่ไก่
ไก่ใส่ลงไปน้ำมันเดือด
อาเช็ดมือลูกอ่ะ
เค็มเยี่ย
ต้องเอาน้ำเนี่ยออกเลยอ่ะตรงที่เดี๋ยวใส่หมด
เอาทำใหม่เลย
สุกๆไป
ได้
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
มันมีตู้นี้
ให้มันเข้ากันให้ได้
ได้ค่ะ
เอาออกพี่บาช่วยหนู
น้ำมันเพิ่มอีกนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
และตอนนี้ล่ะน้องเอย่าแล้วก็กำลังผัดไก่อยู่นะครับนั้นเอาส่วนน้องชัญญาแล้วก็เช่นกันอ่าสู้ๆนะครับทั้งสองคน
กระทะไหม้แล้วลูก
มันเบาเลยนะแม่
อันนี้ระวังจะออกเป็นน้ำจิ้มไก่นะ
แล้วทำไง
ทำยังไงดีวะ
สถานการณ์ตรงโน้นน่าจะดูแบบ
ตั้งใจขยันขันแข็ง
ผัดไป
ใส่แป้งแบบ
หกนาทีทันไหมพี่ไก่
ทาน
หกนาที
สองเส้นอะไร
ไม่ต้องใส่ก้อนนะ
หกนาทีแล้วนะหกนาทีสุดท้ายแล้วนะ
ฝั่งโน้นเขาดูสงบสุขมากเลย
เขาเน้น
ฝั่งนี้ดูค่อนข้างแบบว่า
เน้นทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกัน
ค่ะผัดเข้าลูกผัดเข้า
สุด
เออเอาน้ำหยอด
หนูต้องชิมนะคะ
ช้อนเนี่ยช้อนไม่ไม่น้ำน้ำน้ำซุปมันอ่ะ
เปรี้ยวยัง
แต่หนูต้องชิมนะ
เปรี้ยวแล้ว
แต่สีมันจะไม่เป็น
เนี่ยแดงแดงอ่ะนะ
ไฟสุดแรงสุดแล้วค่ะ
ดูฝั่งนี้ก่อนพี่ดู
มันมีความเปรี้ยวเค็ม แต่สำหรับหนูมันยัง
ไม่หวาน
ไม่หวาน
เพราะหนูกินหวาน
หนูกินหวานนะที่
เพราะหนูกินหวานมันมันมีความเค็มเยอะไปหน่อยอะค่ะ
ฉันอยากจะบอกเลยว่าน้องธัญญากับน้องเอ
เอย่า
มีความรู้สึกน้องไม่เคยเข้าครัวเนาะ
ทั้งคู่
และน้องก็ดูไม่เป็นเอาซะเลยอ่ะ
ทั้งคู่
ใช่คือด้วยความที่เขาไม่รู้ว่ามัน
ไม่รู้จะใส่อะไรก่อน
เขาก็แบบเออแบบอยากจะ ยุติละไม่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 
ไม่สนุก
แก้ละไม่แก้ไม่
ไม่แก้
สนุกแต่เขาไม่อยากแก้แล้วเขาเขาไป
เขาไม่รู้ว่าจะไปทางไหนอะไรยังไง
เขาบอกว่าหนูว่ามันหนูเป็นคนกินจืดอ่ะหนูไม่ปรุงแล้วอย่างเงี้ยหนูไม่รู้ว่าคนเขาเรียกว่าเค็มไหมเพราะมันเค็มแหละมันหวาน
แสดงว่าไม่รู้รสว่าอะไรยังไง
ไม่รู้ไม่รู้
ฝ่ายทางนู้นก็ชิมอย่างเดียวแต่ไม่รู้รสชาติจะออกมาเป็นยังไงนะคะ
นั่นแหละลุ้นเลยเนี่ย
เออลุ้นเหมือนกันทั้งคู่เลยเนี่ย
ถ้าใส่น้ำเพิ่มหรืออะไร
พี่ว่าน้ำตาลทราย
แล้ว
เป็นไงเค็มเหรอ
เค็มแล้วเติมน้ำตาลเลย
สองนาทีสุดท้ายยังไม่มีใครเสร็จเลย
อันนี้
ปกติหนูกินไม่ปรุงเลย
หนักมากชิมยัง
เขาชิมแล้วเขาบอกว่ามันหมดแล้ว
แต่มันจืดมากนะ
รู้ทำแหละ
เสร็จแล้ว
อะไรบอกเค็มอ่ะ
ไม่หมายถึงมันถึงมันเบาๆนะคะมันไม่ได้
เอาให้อร่อยนะลูก
สีแดงเสร็จเป็นแรก
เสร็จแล้วค่ะ
สีแบบน่ารักมาก
สีเบาๆใช่ไหมๆให้โอกาสหนูอีกทีเหรอ
สีเบา
แล้วแต่หนู
สีเขียวเสร็จเป็นที่สอง
เย้
เอาละครับและตอนนี้ทั้งสองสีก็ทำอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ทางรายการครับมี gift set นะจากน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอมตำนานความอร่อยคู่ครัวไทยมอบให้แขกรับเชิญทั้งสองท่านด้วยครับ
รับไปเลยค่ะโอเคครับ
โอเคครับอาหารเสร็จแล้วแล้วช่วงหน้าเรามาชิมกันดีกว่าครับ
สนับสนุนโดยเป๊ปซี่
กลับมาที่สุดท้ายของเรานะครับและช่วงนี้สนับสนุนโดยเป๊ปซี่ อืมอร่อยไหม
มีความรสชาติจัดจ้าน
อ่าแต่ไม่บอกว่าอร่อยนะ และคุณดูแล้วคะ
คาดว่าจะจืด
จะจืด
แต่สักพักก็เหมือนจะเค็ม
และเมนูนี้มีชื่อว่า
ซุกี้แห้งที่แสนจะจัดจ้านในย่านนี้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 คิดได้เมื่อกี้เลยค่ะ
คิดเมื่อกี้ด้วย
แต่หน้าตาเป็นสุกี้แห้งนะคุณ ไปค่ะพวกเรา
ไปค่ะ
ตายเป็นตายค่ะ
อ้าว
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 ไอ้
ไม่ใช่
อ้าวเอาดีเลยนี่ถ้ามีไข่เลยนะ
เฮ้ย
บอกแล้วเขาคาดหวังเขา
ได้ไหมไม่รู้
อุ้ยกินไม่หยุดเลยอ่ะ
คือใช่อ่ะ
ไม่ใช่อะไรครับไม่ใช่อาหาร
คือใช่อาหาร
อ๋อ
คือใช่สุกี้
ใช่สุกี้แห้ง
มันคือสุกี้แต่มันถึงมันไม่มีไข่
แต่พี่ธงมีนี่
ทางรายการของเราเนี่ยไม่มีน้ำจิ้มสุกี้
อืม
นี่ทำมา adapt เองนะ
ใช่ให้น้องเอาผสมกับน้ำจิ้มไก่ของแม่ประนอม
อันนี้เกินคาดหมายนะเกินคาดหมาย
แล้วก็ใส่กับเนื้อสุกี้โดยที่ไม่ให้มาบดบี้กันแล้วก็มาใส่ลงไป อร่อย
ใช้ได้เลยทีเดียวอ่ะ
อันนี้ใช่เลย
เนอะ
ค่ะหนูว่าผ่าน
อร่อย
ดีเลยอันนี้
เออ
ทีแรกท้อใจจะไปชิมเนี่ยท้อนะ
จัดจ้านในย่านนี้นะครับ
ได้เนาะ
เออตอนไปชิมไม่คาดหวัง
มาค่ะชัญญาครับ
ไปค่ะ
ชัญญาครับและเมนูนี้มีชื่อว่า
สุกี้แห้ง ที่คาดว่าจะจืดแต่จริง ๆ อาจจะออกมาเค็ม
บอกเล่า
โดยฝีมือฝรั่งที่ไม่เคยทำกับข้าวไทย
อันนี้คือชื่อเมนูเหรอครับเหมือนหนูเล่าอ่ะอันนี้เหมือนหนูเล่าอ่ะ
หนูเล่าเรื่องเลยลูกหนูเล่าเรื่องเลยอ่ะ
แต่ว่าก็มันก็ดูชืดจริง
น่าจะเป็นชื่อเมนูที่ยาวที่สุด
หน้าตาก็ดูดูแบบ
ในประเทศไทย
อาจจะผิดคาดอีก
เออ
ก็ไม่รู้ว่าผิดคาดหรือยังไงอ่ะตัวใครตัวมันนะคะ
เนี่ย
ได้ได้
เค็ม
อ้าวคายหนึ่ง
อันนี้ยังทำไม่เสร็จเหรอ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว ไม่ได้
หนูว่ารสชาติมันไม่ใช่สุกี้
ไม่ใช่สุกี้
ไม่ใช่สุกี้ใช่ ไม่ใช่สุกี้แน่นอน
อ้าวแล้วไม่เป็นไรฮะ
อ้าว
มันมันผัด
ผัดซีอิ๊วหรือเปล่า
มันมันเป็นผัดเต้าหู้
ซีอิ๊วซีอิ๊วก็ไม่เวนี้
ผัดผัดใส่วุ้นเส้น
ผัดผักใส่เส้น
เออ
ประมาณนั้นมากกว่า
ความความกลิ่นของสุกี้แต่รสชาติหนูก็ว่าก็ไม่ได้น่าเกลียดนะแต่ว่า
ไม่มีรส
แต่มันไม่มีรส
อันนี้ไม่ได้ อันนี้ต้องทำใหม่ค่ะ
จืดจริง
จืดใช่ไหมอ่าโอเค
ไม่เค็มเนาะ
ไม่มีรส
แต่ก็ไม่มีรส
อุ้ยก็ถือว่าโอเค
ได้เลยค่ะ
ไม่มีรสเลย
จืดตามตามชื่อ
อาจจะจืดแต่อาจจะไปทางเค็มสรุปกลับมาจืด
ก็จืดเหมือนเดิมโอเค
และสีที่ชนะได้แก่ ยกครับ สีแดงเอย่ายังไงครับตามนั้นเลย
คือมันเป็นสุกี้อ่ะแล้วมันก็มีรสชาติของความเป็นเต้าหู้ยี้
ฮะ
ของความเป็นผสมผสานแล้วมันจัดจ้านอย่างที่เขาบอก
อันนี้ปากอะไรนะ
คือมันเนื่องจากมันไม่มีน้ำจิ้มสุกี้เต้าหู้ยี้มาแล้วมาทำแล้วก็ทำแบบเดียวกันใส่น้ำจิ้มไก่ยีแต่มันทำแล้วรสมันมาไม่ถึง
โอเคครับ เอย่าเขาไปชิงแจ็คพอตกับเราครับเอเอย่าเขาไปชิงแจ็คพอตกับเราครับกติกาง่ายๆครับเราชิงตั้งแต่ศูนย์บาทถึงสองหมื่นบาทฮะส่วนห้าตรงนี้ไม่ใช่เงินรางวัลแต่เป็นหัวเราะสมน้ำหน้าค่ะถ้าพร้อมแล้วเอย่าหมุนแรงๆได้เลยครับ
ได้เลยค่ะ
หนึ่งสอง
เฮ้ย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 ไอ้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 เก้าสิบเก้าอ๋อพี่พี่ลืมบอกไปอันนี้เป็นเลขมงคลนะให้ไปไหว้พระค่ะ
เสี่ยงเซียมซีได้เลย
ได้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนั่นเองค่ะ
เป็นเลขสวย
อ่ะโอเคครับเงินรางวัลได้มาแล้วแต่สุดท้ายครับให้ทั้งสองท่านฝากผลงานกันหน่อยครับ
on air ไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องต้องรักมหาสมุทร
ใช่
Love Sea The Series นะคะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเรานะคะ ได้ผ่านทางช่องทาง มี ไม วาย Official ในทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ
แล้วก็โซเชียลมีเดียของเราทั้งคนนะทุกคนนะคะ ก็คือ
ค่ะ
ชัญญาดูวันนะคะ แล้วก็ของ
แล้วก็เอย่าอรพันธ์ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
โอเคค่ะยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองคนมากๆนะคะขอบคุณค่ะเอาละครับแล้ววันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์เวลา แปดโมงสิบห้า วันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องยี่หว่าวันนี้มาเจอกับแม่โคมี่เป็นสวัสดีค่ะ
เขาเป็นเด็กเหนือนะเขาเป็นคนเชียงใหม่นะเจ้า
อู้
อีหวาอู้กับเมืองค่ะ
อู้กับเมือง
อู้กับจ้างแต่ถ้าจ้างอู้ได้เลย
แล้วจะว่าอู้ไหมฮะ
อู้ครับ
อู้อะไรฮะ
อู้งาน
ความเสียง
เสียงว่าจะติดใจ
เสียงว่ากรรมการกูจะตายโอ้แล้วต้มยำแซ่บๆไปเจอกับก๋วยเตี๋ยวไก่
จืด
โอ้โหเข้มข้นมากเลย
ดูเข้มนิดนึงขอ
ใส่น้ำมะขามเปียกเข้าไปด้วย
อุ้ยพูดเป็นเล่น
ใช่
จริงพี่
เกิดจากท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยเห็นใครใส่น้ำมะขามเปียก